สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำ4สัญญาณเตือนว่าความดันโลหิตของคุณสูงแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคความดันโลหิตสูงนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยเลยครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับแต่คนที่อายุน้อยก็สามารถพบได้เช่นกันนะครับถ้าใครมีความดันนะครับมากกว่า 140-90 มิลลิเมตรประหลอดนะครับแบบนี้แสดงว่าความดันของคุณเนี่ยสูงเกินแล้วครับอาจจะเป็นโรคความดันสูงแล้วก็ได้นะครับสำหรับใครอยากรู้นะครับว่ามันมีวิธีการวัดความดันยังไงให้ถูกต้องและแม่นยำนะครับวัดโดยตัวเองที่บ้านนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับเดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับลองคลิกไปฟังกันดูจะได้วัดความดันกันเป็นครับการสังเกตอาการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับการที่เราปล่อยความดันโลหิตของเราสูงเป็นเวลานานๆก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้นะครับดังนั้นครับในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับ4สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าความดันโลหิตของคุณสูงแล้วให้รีบไปโรงพยาบาลครับ สัญญาณที่ 1 ปวดศีรษะนะครับใครที่ปวดศีรษะบ่อยๆนะครับเป็นเรื้อรังนะครับเวลาปวดอาจจะปวดบริเวณข้างหลังหัวแบบนี้นะครับหรือว่าปวดตรงคอบ่าไหล่ก็ได้นะครับบางคนปวดแล้วก็แบบไปนวดก็แล้วฝังเข็มก็แล้วทานยาแก้ปวดก็แล้วนะครับอาการปวดศีรษะไม่ค่อยดีขึ้นนะครับต้องบอกเลยครับว่าความดันของคุณอาจจะสูงแล้วก็ได้แนะนำว่าใครที่แบบปวดศีรษะเรื้อรังนะครับทานยาไม่หายสักทีให้ลองเช็คความดันตนเองดูครับว่าความดันตัวเองสูงหรือเปล่านะครับจะได้รีบรักษาต่อไปครับสัญญาณที่ 2 อาการเวียนศีรษะนะครับใครที่ตื่นเช้ามานะครับรู้สึกว่าโหเวียนศีรษะมึนตื้อๆตลอดเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นช่วงระหว่างวันก็ได้นะครับรู้สึกไม่สดใสนะครับเวียนศีรษะตลอดไม่ว่าจะก้มๆเงยๆอะไรแบบนี้นะครับก็ยังมีอาการอยู่นอนพักกันแล้วก็ยังมีอาการมึนศีรษะอาจจะร่วมกับมีอาการปวดศีรษะหรือว่าปวดคอบ่าไหล่ด้วยเนี่ยนะครับแนะนำเลยครับว่าเป็นสัญญาณหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณเนี่ยอาจจะมีความดันโลหิตสูงแล้วก็ได้นะครับให้เราเนี่ยไปเช็คความดันของตัวเองได้เลยครับต่อมาสัญญาณที่3นะครับมีอาการเหนื่อยง่ายนะครับลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับว่าถ้าเรามีอาการเหนื่อยง่ายมากขึ้นนะครับกิจกรรมไหนที่เราสามารถทำได้แต่จู่ๆเนี่ยเราทำไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นบันได2ชั้นนะครับปกติโอ้โหสบายเลยนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยเดินขึ้นไป2ชั้นแล้วโอ้โหต้องไปนั่งหอบนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งแล้วนะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะมีความดันโลหิตสูงแล้วก็ได้เพราะว่าเวลาความดันโลหิตของเราสูงมากๆนะครับหัวใจของเราก็จะทำงานหนักมากขึ้นนั่นเองครับและถ้าเราละเลยไม่ได้รักษานะครับปล่อยความดันโลหิตของเราสูงเป็นเวลานานครับหัวใจของเราก็จะทำงานหนักมากขึ้นมากขึ้นจนทำให้หัวใจโตขึ้นมานั่นเองนะครับดังนั้นนะครับอย่ารีรอนะครับถ้ามีอาการเหนื่อยง่ายนะครับให้รีบไปเช็คความดันตนเองก่อนเลยครับ ต่อมาข้อที่4นะครับมีอาการแน่นหน้าอกนะครับสำหรับใครมีอาการแน่นหน้าอกมากขึ้นเวลาออกแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งนะครับหรือว่าไปยกของยกอะไรนะครับออกแรงนิดๆหน่อยๆรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแน่นหน้าอกจังเลยนะครับเหมือนมีอะไรมาทับหน้าอกของเราพักประมาณ 10-20 นาทีอาการค่อยดีขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งเรื่องความดันโลหิตสูงแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าสาเหตุของความดันโลหิตสูงเนี่ยครับอาจจะเกิดจากการที่ไขมันเนี่ยครับมันไปสะสมบริเวณหลอดเลือดของเรานะครับทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยตีบแคบลงเวลาเราออกแรงนะครับไอ้หลอดเลือดเนี่ยครับมันก็จะเกร็งตัวมากขึ้นก็จะทำให้ตีบมากขึ้นนั่นเองเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเราก็จะลดลงนะครับก็จะทำให้เรามีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมานะครับดังนั้นนะครับใครนะครับที่มีอาการเหล่านี้นะครับแน่นหน้าอกเวลาออกแรงบ่อยๆนะครับให้รีบไปโรงพยาบาลเพื่อเช็คความดันแล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับเผื่อว่าคุณอาจจะความดันโลหิตสูงหรือว่าหัวใจขาดเลือดก็ได้ครับ และนี่คือทั้งหมด 4 สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าความดันโลหิตของคุณสูงแล้วนะครับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าไอ้4สัญญาณเนี้ยมีอะไรบ้างครับข้อที่1นะครับมีอาการปวดศีรษะเรื้อรังครับอาจจะปวดคอบ่าไหล่นะครับข้อที่2มีอาการเวียนศีรษะมึนศีรษะนะครับข้อที่3มีอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติครับแล้วก็สัญญาณที่4นะครับมีอาการแน่นหน้าอกเวลาออกแรงนะครับลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูครับถ้ามีอาการเหล่านี้ให้รีบเช็คความดันตนเองเลยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย